สวัสดีครับวันนี้อยู่กับโฟกนะครับที่ปรึกษาการขายเพชรยนต์นะครับประจำสาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า หรือว่าสาขา สอง ของเรานั่นเองนะคะพี่วันนี้โฟกมีรถ Eco Car มานำเสนออีกเช่นเคยกับ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะพี่คันนี้มาในปี สองพันสิบเก้า ราคาตั้งขาย สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะผ่อนต่อเดือนเริ่มต้นประมาณ แปดพัน บาทนะคะพี่เงินเดือน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทขึ้นไปสามารถยื่นกู้คนเดียวได้นะครับเครดิตดีเราฟรีดาวน์ให้อีกนะจ๊ะถ้าใครสนใจเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับ มาเริ่มในส่วนของด้านหน้านะคะพี่ในส่วนของด้านหน้าจะเป็นไฟคู่หน้าโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะครับคันนี้มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยจ้ะเป็นสีเทานะครับเดิมๆรอบคันแบบนี้เลยตัวกระจังหน้าของเขาเป็นแบบดำด้านนะครับแล้วก็ตรงโลโก้เป็นสีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่นะอยากจะให้ดูตรงเส้นคมสันจ้ะพี่คมชัดมากๆนะตัวนี้นะครับรับประกันได้เลยจ้ะพี่ว่าไม่มีการชนหนักไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวล้อครับพี่ตัวเป็นล้ออันรอยนะครับขนาดสิบหกนิ้วจ้ะคันนี้ได้ยางปีใหม่เลยปียี่สิบสี่นะครับคันนี้นะ แล้วก็มาดูในส่วนของตรงกระจกนะครับเป็นกระจกพับไฟฟ้ามาให้เราเรียบร้อยจ้ะตัวกระจกนะครับสีเดียวกับตัวรถเลยนะจ๊ะ มีคิ้วกันศาสตร์ให้เรียบร้อยนะครับคันนี้นะ มาดูในส่วนของภายในกันบ้างพี่เห็นไหมครับภายในจะเป็นสีทูโทนแบบนี้สีดำตัดกับสีเบจหรือว่าสีเนื้อนั่นเองไม่มีร่องรอยการขีดข่วนอะไรทั้งนั้นนะครับพี่นะได้ไปใหม่ๆเลยจ้ะ ตรงทางขึ้นทางลงของเขามีตัวกันรอยมาให้ด้วยแล้วนะคะพี่ภายในของเขานะครับ ได้เป็นเบาะหนังนะครับสีดำตัดด้วยสีเนื้อแบบนี้นะพี่นะ สวยมากๆครับพี่ดูเรียบหรูมากๆแล้วก็ตัวคอนโซลด้านหน้าสีดำตัดกันด้วยสีเนื้อแบบนี้เหมือนกันจ้ะถือว่าสวยครบมากๆนะพี่ชุดกันศาสตร์เรามีให้พร้อมนะครับใครสนใจนะครับอยากเข้ามาทดลองขับเนาะหรืออยากเข้ามาดูรถจริงๆนะคะพี่นะสามารถติดต่อทักหาโฟกได้เลยนะคะเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หก ห้า เจ็ด เก้า แปด เก้า นะครับยินดีให้คำปรึกษายินดีพร้อมดูแลลูกค้าทุกท่านนะจ๊ะ นี่ดูกระจกภายหลังบ้างนะคะพี่ ดูได้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะไม่มีร่องรอยการขีดข่วนใดๆทั้งนั้นนะพี่นะ ทางขึ้นทางลงมีตัวกันรอยให้นะคะพี่ สวยแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงห้องโดยสารแถวสองถือว่านั่งได้กว้างขวางมากนะพี่นะ สำหรับตัวนี้นะครับตัวเริ่มต้นเนาะถือว่านั่งได้กว้างขวางมากตรงกระเป๋าจิงโจ้มีมาให้แล้วเรียบร้อยจะเอาไว้เก็บสัมภาระเพิ่มได้อีกนะครับ ดูในส่วนของล้อกันบ้างตัวล้อเหมือนเดิมแต่พี่ไม่มีการเฉี่ยวการชนจากขอบฟุตบาทแน่นอนนะครับ ไว้ใจได้แน่นอนกับล้อแม็กเดิมๆนะครับขนาดสิบหกเนาะ แล้วก็ตัวไฟท้ายของเขานะคะพี่มาเป็นแบบไฟ มาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับ ด้านท้ายก็ถือว่าดีไซน์มาได้สวยนะครับพี่นะ ตัวไฟเบรกนะครับ ไฟอะไรถือว่าได้มาใหญ่ๆโตๆเลยนะครับ คันนี้ได้เซ็นเซอร์สองจุดนะครับพี่ แล้วก็โลโก้ของเขานะคะมาแบบสีโครเมียมแบบนี้เลยนะ เราขออนุญาตเปิดด้านหลังให้ดูสักครู่นะจ๊ะ เห็นไหมครับพี่ห้องเก็บสัมภาระนะครับ ถือว่าเก็บได้กว้างขวางมากๆเลย อันนี้ถือว่าเก็บได้กว้างขวางมากๆ ใส่ของได้เยอะมากๆนะพี่นะ ในส่วนของคันนี้นะคะพี่เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ แต่ว่ามีในส่วนของยางอะไหล่มาให้ แล้วก็มีอุปกรณ์มาให้ด้วยนะพี่นะกะราคา สี่เจ็ดเก้า นะคะพี่กะราคา สี่เจ็ดเก้า นะ แต่มีของมาให้เราครบขนาดนี้นะจ๊ะ แล้วก็คันนี้นะครับจะไม่มีเสาอากาศนะครับ เพราะว่าเสาอากาศถูกฝังอยู่ในกระจกบังลมแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะคันนี้นะ นี่ดีไซน์เขาดูสวยอยู่นะพี่นะ เป็นตัวเริ่มต้นแต่ว่าดีไซน์ดูสวยอยู่นะครับ ดูตรงตัวล้อแต่พี่เห็นไหมครับ ล้อ สวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของด้านหลังฝั่งนี้กันบ้างเห็นไหมครับ ไม่มีร่องรอยการขีดข่วนใดๆทางนั้นนะพี่นะ มีทางขึ้นทางลงตัวกันรอยให้มาเรียบร้อยจ้ะ ด้านหลังมีแอร์มาให้ด้วยนะคะพี่ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะจ๊ะด้านหลังมีแอร์มาให้เราเรียบร้อย เห็นไหมครับ นั่งได้แบบสบายๆเลยนะจ๊ะคันนี้นั่งได้แบบสบายๆเลย ใครสนใจนะคะสามารถทักหาโฟกได้เลย เพราะยินดีพร้อมดูแลและให้คำปรึกษานะคะพี่นะ สภาพใหม่กริบแบบนี้เลยนะคะพี่ สภาพใหม่กริบแบบนี้เลยนะจ๊ะทางขึ้นทางลงมีมาให้แล้วเช่นเดียวกันนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็ตัวหน้าจอของเขานะคะพี่หน้าจอจะเป็นหน้าจอวิทยุนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับรองรับ ซี ดี นะครับพี่นะ ตัวแอร์นะครับอัตโนมัตินะครับ เกียร์ก็อัตโนมัติเช่นเดียวกันนะจ๊ะ มีที่วางแก้วให้นะครับ มีที่วางแก้วให้นะจ๊ะ ภายในก็ดูกว้างนะคะพี่นะ ภายในดูกว้างมากๆนะคะพี่ พวงมาลัยเป็นแบบสามก้านนะคะ แต่ว่าเป็นมาอ่าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันข้างเดียวนะคะ พี่สามารถได้เป็นแค่เพิ่มเสียงเบาเสียงได้นะคะ แล้วก็รับสายเนาะ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะคะ พี่ถือว่าราคาประหยัดและย่อมเยามากๆนะ ใครสนใจนะครับ อยากเข้ามาดูรถเนาะก็สามารถทักหาโฟกได้เลย หรือว่าจะเป็นการโทรเบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หก ห้า เจ็ด เก้า แปด เก้า ได้เลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะพี่นะ หรือว่าอยากเข้ามาดูรถสถานที่จริงนะคะ พี่ก็จะอยู่เพชรยนต์นะครับ สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า หรือว่าสาขา สอง ของเรานั่นเองนะคะพี่สามารถเข้ามาดูรถได้รถเรามีให้เลือกมากกว่า หกร้อย คันเลยนะครับ มีรถหลากหลายรุ่นหลากหลายแบบเลยนะคะพี่ถ้าใครสนใจนะคะโฟกก็ฝากไปด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณครับ